ราคาผมไม่ทราบนะครับ เพราะเป็นมีดที่ไม่ผลิตแล้ว รวมถึงจะเป็นมีดรุ่นที่อาจจะ ไม่ได้ออกเร็ว ไม่ได้ขายดีมากนะครับ ไม่รู้ว่า KRM Performance เขาจะนำกลับมาผลิตอีกไหมนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะ ผมชอบทั้ง nessmuk nessmuk Camp แล้วก็ Macho Man นะครับ ชอบดีไซน์ ชอบด้าม ergonomic เขาดีมาก ราคาผมคิดว่าน่าจะประมาณ 7-8 พันมั้ง ถ้าเกิดมีผลิตอีกนะครับ แต่ราคาเมื่อก่อน น่าจะประมาณ 5-6 พันได้ แต่มันนานเป็นหลายปีแล้วนะครับ นี่คือ KRM Performance nessmuk Camp นะครับ คือชื่อรุ่นของเขา ส่วนดีไซน์นะครับ ด้ามอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกัน เพราะส่วนตัวผมเองมี nessmuk อยู่นะครับ น่าจะเป็น nessmuk Camp เหมือนกันมั้งนะครับ ดูจากขนาดแล้ว แต่นี้เป็นเล่มที่ 2 ในช่องที่รีวิว คนละเล่มกันกับที่ผมมี เดี๋ยวมาเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้จะมาในซองปลอกแบบ Kydex สีดำ ซึ่งเล่มนี้เขาไม่ได้มีฮาร์ดแวร์สำหรับพกเข็มขัดมานะครับ เพราะเจ้าของเองเขาน่าจะเป็นมีดเก็บในสต็อกนะครับ ไม่ได้เป็นมีดแบบเอาไว้ขายหรือว่าเอาไว้อะไร เป็นมีดโชว์ของเขาอะนะครับ คอลเลกชันก็ต้องขอบคุณเจ้าของมากๆเลยที่ให้ยืมมีดหายากๆ ไม่ผลิตแล้วหรือว่ามีน้อยมากๆนะครับ มาให้รีวิวขอบคุณมากๆเลยนะครับ ซองก็จะยึดไว้ด้วย rivet หรือว่า eyelet ทั้งหมดนะครับ ป้องกันซองฉีกอ้าออก เพิ่มความแข็งแรง ร้อยเชือก ร้อยสาย ติดอุปกรณ์ได้ ตีลังกา ตะแคงข้างได้หมดเลย ซองเป็น Kydex ชิ้นเดียวกันหุ้มด้านหน้านะครับ เป็นทรง clamshell คือฝาหอยนะครับ การดึงมีดออกจากซองคือจับแบบนี้ แล้วดันตัว ซองให้อ้าออกแบบนี้นะครับ แล้วนำมีดออกมา เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักวัดขนาดแล้วพูดถึงดีไซน์กันนะครับผม น้ำหนักนะครับ เมื่อลองวัดเฉพาะตัวมีดเท่านั้นนะครับ อยู่ที่ 188 กรัมนะครับ ซองอย่างเดียวไม่รวมอุปกรณ์ยึดจับอยู่ที่ 52 กรัม แล้วก็ทั้ง 2 อย่างชั่งพร้อมกันเลยอยู่ที่ 240 กรัมนะครับ ก็เป็นมีดที่น้ำหนักไม่ได้ใหญ่เยอะมากมายนะ คือสามารถที่จะพกพาในชีวิตประจำวันได้โดยที่ไม่เป็นภาระมากมายนักนะครับ ส่วนความยาว overall รวมถึงลักษณะการออกแบบเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยนะครับ ความยาว overall อยู่ที่ประมาณ 8.1 นิ้วนะครับ ที่ 20.5 เซนติเมตร ใบมีดอย่างเดียวมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.7 นิ้วนะครับ 3.7 3.8 นิ้วนะ ถ้าเป็นเซนติเมตรคือประมาณ 9.7 เซนนะครับผม แล้วก็ด้ามมีความยาวอยู่ที่ 4.25 นิ้วหรือ 11 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ nessmuk หรือว่า nessmuk Camp เนี่ยเป็นมีดรุ่นหนึ่งที่ส่วนตัวผมเองผมชื่นชอบมากนะครับ และผมเองก็ตามหามาได้แค่ 1 เล่มเท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นคนละ gen กัน หรืออาจจะเป็นคนละล็อตผลิตกัน ต่างกันยังไง เดี๋ยวผมค่อยเอามาเทียบให้ดูท้ายคลิป ถ้าพี่ๆดูกันถึงนะครับ ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันต่างกันยังไง แต่ที่แน่ๆคือเล่มนี้เขาจะมีการยิงเลเซอร์บริเวณข้างใบที่ต่างจากเล่มก่อนที่ผมเคยมีด้วยนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เขาก็เป็นรุ่นก็คือชื่อรุ่นคือ nessmuk Camp นะครับ ซึ่ง nessmuk ก็คือเป็นชื่อ ของคนดีไซน์มีดลักษณะนี้นะครับ รู้สึกว่าจะชื่อ George Washington Sears นะครับ George Washington คือชื่อเนาะ Sears คือนามสกุลนะครับ George Washington Sears เป็นนักเขียนนักเดินทางแล้วก็นักยังชีพนะครับ น่าจะเป็นคนที่อยู่มีชีวิตมาเป็นร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันเขาก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ nessmuk ก็จะเป็นเหมือนนามปากกาเป็น code name ของเขาในการเขียนหนังสือนะครับสำหรับยังชีพหรือเดินทาง เหมือนจะเป็นนักหนังสือพิมพ์หรือว่าเป็นนักเขียนคอลัมนิสต์อะไรประมาณนั้นนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อทรงมีดนี้ว่าเป็น nessmuk nessmuk นะครับ ส่วนของใบจะเป็นอะไรที่โดดเด่นมาก แล้วก็ nessmuk ไม่ได้มีแค่ยี่ห้อเดียวนะครับ อาจจะมีมีดยี่ห้ออื่นด้วยที่ผลิต เราเรียกมีดตัวเองว่า nessmuk เพื่อเป็นเกียรติให้กับ nessmuk nessmuk นะครับ ซึ่ง KRM เขาก็จะออกแบบส่งมีดมาเป็นทรง drop point นะครับ ซึ่งจะเป็นการ modify หน่อยๆ คือหลังสันด้านบนจะมีความแอ่นเป็น ramp นะครับ เป็นเนินขึ้นแบบนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะเว้านะครับ โค้ง ซึ่งสามารถจะวางขยับมาข้างหน้า แล้วก็จับลักษณะต่างๆ ท่าทางต่างๆ ได้ ปลายมีการทำ forge edge หรือว่าลบความหนาลงนะครับทำให้ปลายมีดมีความเพรียวลง ยังมีความหนาแข็งแรงแล้วสามารถใช้แทงทะลวงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดความหนาของสันให้ดูนะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 5 มิลได้ไหม หรือว่า 4 มิลกว่านะครับ ลองวัดดูเนาะ 5.8 มิลเลยนะครับ หนามากนะครับ กับมีดเล็กขนาดนี้ ก็คือเป็นมีดใช้งานถึกๆนะครับ nessmuk nessmuk เนี่ยเขาจะเป็นมีดที่ออกแบบมาสำหรับเป็นมีดพกนะครับ แล้วก็ใช้งานแบบ one knife do almost all นะครับ คือ 1 เล่มใช้งานได้เกือบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาวุธป้องกันตัว จะเป็นมีดสำหรับแล่เนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ food prep เตรียมประกอบอาหาร มีดยังชีพนะครับ เหลาซ่อมทำที่พัก รวมถึงเป็นมีดอาจจะโกนหนวดอะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งมีดลักษณะนี้ก็เป็นมีดที่สุภาพบุรุษสมัยเป็นร้อยปีที่แล้วเนี่ยเขาพกไว้เป็นมีดใช้งานนะครับ มีดข้างตัวอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนของทรงใบก็อย่างที่บอกว่าเป็น modify drop หรือ modify spear เป็นทรง nessmuk ก็คือเป็น nessmuk shape ไปเลยนะครับการขึ้นคมเจียใบเป็น high hollow grind นะครับ ก็คือมีความเว้าทั้งสองฝั่งนะครับทำให้การตัดฟันสไลด์เฉือนเนี่ยทำได้ดีนะครับ แล้วคมก็หนาผิวเป็น stone wash นะครับ ซึ่งจะพรางรอยขูดขีดข้างใบได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เก็บกักสารหล่อลื่นได้ดี ส่วนวัสดุโลหะผลิตใบนะครับ KRM Performance เลือก Bohler K110 หรือ K110 ซึ่งเป็น Cold Work Alloy Steel ที่มีความโดดเด่นเรื่องการรักษาความคมที่ดีมากนะครับ เก็บคมดีทนเสียดสีสูง มีความแข็งนะครับ ลับไม่ง่ายนะ แต่ก็ไม่ได้ยากเกิน คมแล้วคมนานนะครับ ส่วนการต้านทานการกัดกร่อนและสนิมเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าสเตนเลส แต่ KRM เขาก็จะมีเทคนิคการผลิตที่ทำให้การแพร่ของโครเมียมคาร์ไบด์ที่ผิวเนี่ยมันสม่ำเสมอนะครับ ผลที่ได้ก็คือทำให้โลหะนี้ทนสนิม เป็นสนิมช้าและเป็นสนิมน้อยกว่าที่เรารู้สึกเยอะนะครับ แล้วผมใช้งาน K110 ของ KRM อยู่เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ขึ้นสนิมช้าและน้อยมากนะครับ ตรงนี้จะบอกว่า because life is precious นะครับ เพราะว่าชีวิตมีค่านะครับ ชีวิตมีค่าก็เป็น motto เป็นคำขวัญประจำบ้าน KRM Performance นะครับ เพราะว่าทุกชีวิตมีค่าอะไรประมาณนี้นะครับ ชีวิตมีค่าไม่ว่าจะเป็นชีวิตของสัตว์ชีวิตคนหรือว่าชีวิตของต้นไม้อะไรก็ตามนะ because life is precious นะ precious คือทรงคุณค่าแบบมีมูลค่ามี value อะไรประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็น mark KRM Performance นะครับ เป็นโลโก้ KRM นะครับ มีดรุ่นนี้เหมือนจะผลิตออกมาช่วงประมาณปี 2017 หรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีหมดอยู่นะครับ แล้วก็ได้คุยกับดีไซเนอร์นะครับ พี่ดิก KRM นะ บอกว่าเป็นมีดที่ค้างสต็อกนานมาก แต่พอหมดแล้วคนถามหาเยอะมากนะ งงเหมือนกัน ปัจจุบันผมว่าน่าจะประมาณ 8,000 กว่าบาทได้มั้งเล่มนี้นะครับ ถ้ามีขายอีกนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีการปรับปรุงดีไซน์อะไรบ้าง โครงสร้างมีดเป็น full tang ก็ทำให้มีดแข็งแรงนะครับ เพราะใบกับตัวแกนด้ามข้างในเป็นโลหะชิ้นเดียวกัน ส่วนด้ามออกแบบมาลักษณะมีการเล่น curve นะครับ แล้วก็การจับถือเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นมีดที่จับถือถนัดมากๆนะครับ เล่มหนึ่งเลยนะ ผมชอบมากๆนะครับ กับไซส์กับลักษณะการออกแบบ ด้านหน้ามี finger choil ขนาดใหญ่ choke front แบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะมีการจับร่นแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ออกแบบมาเป็นลักษณะคือเป็นส่วนที่สามารถใช้นิ้วเกาะเกี่ยวแบบนี้นะครับ ในการออกแรงวางท่าต่างๆ จับอิริยาบถต่างๆ จับ reverse ก็รู้สึกได้ไม่แย่ด้วยนะครับเล่มนี้ ส่วนที่ดีก็คือที่มี ramp ตรงนี้นูนๆนะครับ แล้วก็สามารถจะจับมีดได้หลายท่ามากๆนะครับ แล้วก็ตัวของด้ามในตัวนี้นะครับ จริงๆมันมีวัสดุหลายอัน แต่ว่าตัวนี้จะใช้ไม้จริงนะครับ ไม้ธรรมชาติ ซึ่งเท่าที่ดูน่าจะเป็นประดู่นะครับ ประดู่ปุ่มอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้ที่ดูดความชื้นน้ำมันแล้วก็อากาศออกแล้ว แล้วก็แทรกสารเคมีเข้าไปเพื่อป้องกันการบิดตัวโก่งงอแตกร้าวนะครับทำให้ไม้มีความแกร่งขึ้นทนขึ้นกว่าเดิม ด้านในรอง liner สีแดงให้กาวสนิทขึ้น แล้วก็มีการใช้หมุดโลหะสแตนเลสกับอลลอยนะครับยึดไว้นะครับจำนวน 2 ตัวหน้ากลางหลังเป็นท่อนะครับ lanyard ก็สามารถที่จะร้อยเชือกร้อยสายล่ามกันหล่นหายได้นะครับ แล้วก็เป็นมีดอีกรุ่นหนึ่งที่ จะมีหลาย ๆ ตัวผมก็ไม่เกี่ยงนะ เพราะว่าผมชอบนะครับ นี่ก็เป็น nessmuk Camp นะครับ ก็ไม่รู้ว่า nessmuk Camp รุ่นหลัง ๆ จะตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้ไหม แล้วก็ nessmuk รุ่นธรรมดามันต่างกันยังไงนะครับ นี่คือมีดอีกเล่มหนึ่งที่ผมชื่นชอบทั้งดีไซน์ ทั้งการใช้งานและรวมถึงงานผลิตนะครับ ชื่นชอบมากในแบรนด์ KRM คราวนี้ผมจะลองเทียบกับอีกตัวหนึ่งที่ผมมีก็คือ nessmuk เหมือนกันนะครับ ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วนะครับ จะสังเกตดูว่า ด้ามก็คือเหมือนกันนะครับ ลักษณะคล้ายกัน แต่ต่างกันตรงไหนก็คือน่าจะเป็นคนละล็อตผลิตนะครับ คือ ตัวของผมเนี่ยตัวชอยมันจะโค้งนะครับ ชัดเลยเนาะมนๆแบบนี้ แต่ตัวนี้เขาจะมีลักษณะคือเฉียงครึ่งวงกลมแล้วมาอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะถ้าลองดูชอยของผมเนี่ยใหญ่กว่านะครับ น่าจะเป็นคนละล็อตผลิตกันแหละเนาะ ส่วนด้ามเนี่ยคล้ายกันเลยนะครับ แทบจะเหมือนกันก็ว่าได้เนาะทรงเดียวกันเลยด้ามนะ ครับ ครับ ขนาดก็เท่ากันด้วยนะ ปลายใบอะไร เท่ากัน แต่ตัวของผมตรงนี้มันจะใหญ่นะครับ โชว์ front ได้ นะครับ จะเป็นแอนๆหน่อยอีกอันหนึ่งที่สังเกตดูก็คือ ด้ามของผมเนี่ย เมื่อเราวางคมแบบนี้ด้ามของผมมันจะพ้น พื้นตรงนี้นะครับ เห็นไหม เหมือนด้ามมันกระดกขึ้นแล้วปลายมันลง แต่ตัวเนี้ย สังเกตดูว่ามันกระดกขึ้นไม่เยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่กระดกเลยนะ กระดกเหมือนกันแต่ไม่เยอะนะครับอ่ะลองเทียบกันให้ดู เห็นไหมครับว่า ความแอน นะครับ ความโค้งแอนของผมมันเยอะกว่าตัวนี้ แล้วก็ท้ายตัวนี้มันจะมนน้อยกว่าด้วยนะอันนี้จะมนมากกว่า ตูดมดทรงตูดมดจับถนัดมากเลยนะครับ น่าสนใจฮะ ตัวนี้ก็อยากจะได้นะ ไม่รู้เจ้าของเขาขายไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือ KRM Performance nessmuk Camp นะครับ ปีอะไรผมก็ไม่รู้ ราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบนะครับ มีผลิตอีกไหมก็ต้องรอติดตามดูว่าเป็นยังไงนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม คอมเมนต์ ไลค์แชร์กันได้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้คอมเมนต์กันอย่างสุภาพ มีมารยาทแล้วก็ไม่กวนตีนนะครับ แล้วเจอกันครับผม HEBI RAIDEN out.